สวัสดีค่ะ FC ครูดาวาไรตี้ พาทุกคนแวะมาชื่นชมกับสถาปัตยกรรมโบราณสถานเก่าแก่สำคัญของคนไทยและสมัยอยุธยานะ วัดมหาธาตุค่ะทุกคนนะคะ ร่มรื่นด้วยต้นไม้สูงใหญ่นะคะ อาจจะดูหรือชมโบราณสถานนะคะ โดยรอบไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะทุกคน ต้นไม้นะบังเล็กน้อย แต่เพื่อเป็นอรรถรสนะคะ ทุกคนจะต้องไปเดินชมนะให้ใกล้ชิดนะคะ เหมือนนักท่องเที่ยวต่างๆนะ จะแดดจะร้อนจะฝนตกนะคะ คนไทยเราไม่ยี่หระนะทุกคนนะ เพื่อชื่นชมความงดงามของสิ่งก่อสร้างและก็สิ่งที่มีความสำคัญทางจิตใจของคนไทยเรานะคะ วัดมหาธาตุมีเจดีย์และกู่ต่างๆนะคะ ให้ศึกษาเยอะแยะมากมายค่ะ ยังคงเหลือซากปรักหักพังให้คนไทยรุ่นหลังของเราได้ศึกษากันอยู่นะคะ มหาธาตุคือมีธาตุยิ่งใหญ่นะคะทุกคนนะคะ มหาธาตุ ธาตุองค์ใหญ่นะทุกคนนะ มหาธาตุ ธาตุองค์ใหญ่